คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับเข้ามาที่ค่ายเกม Space Gaming นะ นะครับ Space Gaming นะครับเข้ามาแล้วก็จะเจอเกม Fishing War นะครับ Fishing War ตรงนี้หรือใครจะตามเข้ามาครับใต้คลิปนี้เลยครับมีลิงก์ให้กดกันนะครับ กดเข้าไปเลยนะกดเข้าไปเลยครับตามเข้ามาครับแล้วก็มาคอมเมนต์กันครับแท็กติกดีๆแท็กติกยังไงครับมาดูมาเล่น มาชมกันได้นะครับใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้กดนะครับ เราเข้ามาแล้วนะครับใน Fishing War ก็จะเจอสามตัวเกมตรงนี้นะ ราคาแต่ละห้องจะแตกต่างกันนะครับต่อกระสุนหนึ่งนัดนะครับตรงนี้นะครับวันนี้ผมจะไปที่ห้อง Expert ครับงบที่ สองพันห้าร้อย บาท ไปเลยครับ ก็ปรับยอดเงินครับห้าบาทครับ ยิงโม่งก่อนเลยครับนี่ยิงโม่งก่อนเลยโม่ง โม่งม่วงโม่งม่วงเออ ทำไมนี่อีกแล้ว อ๋อครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะ ราชามังกรตรงนี้นะครับเอาอันนี้มาใกล้ๆเลยครับยิงไปเลย โอ้ยากครับอย่างนี้ยากมาก ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้มาจนได้ครับ มาจนได้ครับมาดูกันว่าจะไปที่เท่าไหร่ครับสี่สิบครับคูณสี่สิบได้สองร้อย ผมก็จะเพิ่มเงินนะครับตอนนี้เอายางพระไอ้โป้งมาครับขอยิงโป้งก่อน โมงตายยากมากครับตรงนี้ โอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ ได้อะไรอ๋อได้กระทามาด้วยโอ้โหมาเพียบเร็วตีตุ้มครับ อ่าของเขาเหรอ โอ้โหปูมาครับตรงนี้ครับปูมาครับขอยิงที่แปดบาทเก้าบาทครับยิงปูครับอ้าว โธ่มันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ ผมเล่นแค่ สองบาทพอ ไปครับ ไปครับสองบาทเป็นไงครับตายเรียบไหม ยังอยู่ครับตายครับยิงอีกครับ ยิงอีกครับ มาดูว่าจะได้กำไรไหมนะ สองหกหกหกเมื่อกี้ผมน่าจะจำไม่ผิดนะ อืม สองหกหกหก ยิงตะพืดตะพือ นะครับยิงตะพืดตะพือ หยุดครับหยุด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 ครับหยุดสามพันสามตอนนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สามพันสามนะผมไปที่เจ็ดบาทนะครับเพิ่มไหมครับเจ็ดบาทครับยิง ราชามังกรมานะครับตอนนี้ ของใครครับของใครไม่ใช่ของเราครับอ่า มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับบอกว่า ว่าอยากจะรู้ว่าใครได้นะต้องลองกดยิงดูนะถ้าของเราหยุดแสดงว่าของเรา ได้ถ้าของเรายังยิงได้ก็แสดงว่าของเราไม่ได้เออ เนี่ยของอย่างเงี้ยเรายิงได้อยู่ครับไม่ใช่ของเรานะ ของเขาล้วนๆครับ ทำไมเราไม่ได้ เอางี้ดีฝ่า เออ นี่ยิงไป เออได้ไหมทีเนี้ยได้ไหม ต้องได้แล้วแหละ ต้องได้แล้วแหละ อ้าวไม่ตายเหรอ เออ มีไหมอ่ะโอ้ได้เก้าร้อยหกสิบบาทนะ ได้เก้าร้อยหกสิบบาทตรงนี้ก็ถือว่าได้มาสี่ร้อย นะครับจะหนังยาวหนังสั้นยังไงครับตอนนี้ เออสามพันหนึ่งราชาวานอนไหมนะครับตอนนี้ไปที่เก้าบาทครับไปครับ ไปครับไป ยิงไปเรื่อยครับปล่อยยิงไปเลยครับตรงนี้ครับเก้าบาทครับที่เก้าบาทยิงยิงลิงไปนะครับ เป็นไงครับ สิบบาทครับ แท็กติกของผมก็เป็นจะเป็นแบบนี้นะยิงไปแล้วไม่ขึ้นผมก็ต้องเพิ่มเงินไปเรื่อยนะครับ เออ ยี่สิบครับ ลูดเลยครับ เรียบร้อยครับตอนนี้วานอนแข็งแกร่งมากอีกแล้วครับท่านวานอนไม่ได้นะวันนี้นะ นะโหเสียดายมากเลย นะครับไม่ใช่ว่าจะได้แต่อย่างเดียวนะครับวันนี้ผมเสียแล้วนะครับเสียแล้วนะ ก็ต้องยอมรับกันไปนะครับ นะครับเดี๋ยวใครมีแท็กติกอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะหรือใครจะตามเข้ามาก็ใต้คลิปนี้เลยครับมีลิงก์ให้กดนะครับกดเข้าไปนะครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ